สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมินพลอยมาพร้อมกับหนังสือดีๆ ที่จะช่วย upskill ให้เพื่อนๆในสายงาน HR ค่ะ นั่นก็คือ งานทรัพยากรมนุษย์ในยุค 5.0 HR 5.0 Digital HR System เขียนโดยวันศุกร์ ดร.จิราประภา อัครบวร ค่ะ เล่มนี้จะพาเราไปสำรวจโลก HR ที่เปลี่ยนไปตามยุคดิจิทัล ว่าเราจะปรับตัวและนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไรค่ะ Scene Start มาค่ะ เรามาดูสถานการณ์จำลองกัน แอดมินพลอยขอสวมบทบาทเป็น HR Manager คนหนึ่งนะคะ วันนี้มีน้องใหม่เข้ามาในทีมเสียงกระตือรือร้น สวัสดีค่ะน้องยินดีต้อนรับสู่ทีม HR นะคะ น้องใหม่เสียงประหม่า สวัสดีค่ะพี่พลอย หนูชื่อ ค่ะ แอดมินพลอยไม่ต้องเกรงนะคะ มีอะไรถามได้เลย เออช่วงนี้บริษัทเรากำลังปรับไปใช้ระบบ HR ดิจิทัลเต็มรูปแบบเลย น้อง พอมีประสบการณ์ด้านนี้บ้างไหมคะ น้องใหม่เสียงกังวล หนูเคยใช้โปรแกรมพื้นฐานค่ะ แต่พวก AI หรือ Big Data นี่ ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยค่ะ แอดมินพลอยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่จะค่อยๆ สอนให้ ตอนนี้เราต้องเรียนรู้เรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อวางแผนกำลังคน การใช้เทคโนโลยีในการสรรหาบุคลากร การสร้าง engagement ในโลกเสมือนจริง CNN ละครสั้นจบไปแล้ว เพื่อนๆ เห็นภาพกันใช่ไหมคะ หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไม HR ยุคใหม่ถึงต้องปรับตัว และเราจะนำเทคโนโลยีมาใช้ได้อย่างไรบ้าง ตั้งแต่การวางแผนอัตรากำลัง การสรรหาคัดเลือกบุคลากร การพัฒนาบุคลากร ไปจนถึงการบริหารค่าตอบแทนและพัฒนาองค์กร อาจารย์จิราประภาได้สรุปเนื้อหาสำคัญๆ ไว้ครบถ้วนเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในบทที่ 3 เรื่องการสรรหาคัดเลือกบุคลากร หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการใช้ Digital Technology เข้ามาช่วยในการพิจารณาคุณสมบัติของผู้สมัคร ทำให้เราสามารถค้นหาคนที่ใช่ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น สิ่งที่แอดมินพลอยชอบในหนังสือเล่มนี้คือ ผู้เขียนไม่ได้แค่บอกว่าต้องทำอะไร แต่ยังอธิบายถึงวิวัฒนาการของ HR ในแต่ละยุคสมัย ทำให้เราเห็นภาพรวมและเข้าใจที่มาที่ไปของแต่ละเรื่องมากยิ่งขึ้น ภาษาที่ใช้ก็เข้าใจง่าย มีตัวอย่างประกอบ และมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจเยอะมากค่ะ สิ่งที่อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรคือ บางส่วนอาจจะลงลึกในรายละเอียดทางเทคนิคมากเกินไปนิดหน่อย สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานด้านเทคโนโลยีมากนัก แต่อย่างไรก็ตาม โดยรวมแล้วถือว่าเป็นหนังสือที่ดีและมีประโยชน์มากค่ะ แอดมินพลอยให้คะแนน 4.5 เต็ม 5 ดาวเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับ HR มือใหม่ที่อยาก upskill HR มือเก่าที่อยากตามเทรนด์ และผู้บริหารที่ต้องการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารคนค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ งานทรัพยากรมนุษย์ในยุค 5.0 HR 5.0 Digital HR System เป็นเหมือนคู่มือฉบับอัปเดตที่จะช่วยให้เพื่อนๆ เตรียมพร้อมสำหรับโลก HR ที่เปลี่ยนแปลงไป ใครที่สนใจอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ สามารถกดลิงก์ที่ Admin Ploy ใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยอ่านหนังสือเล่มนี้หรือยัง หรือมีหนังสือ HR เล่มไหนที่อยากแนะนำให้ Admin Ploy อ่านบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวหนังสือดีๆ จาก Admin Ploy นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ